ผมมีโอกาสได้ไป จังหวัด พังงาและจังหวัดสระแก้วเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ รวมรวมถึงวันจันทร์ที่ผ่านมานี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่ โดยเฉพาะโรงเรียนต่างๆนะครับ ทุกโรงเรียนทุกจังหวัดสองจังหวัดที่ผมไปนั้นนะครับ ทางโรงเรียนได้ปฏิบัติตามนโยบายนะครับ หรือแนวทางที่ ได้กำหนดเป็นอย่างดี จะเห็นได้ว่าโรงเรียนนั้นมีความสะอาดปลอดภัย นะครับ อาหารกลางวันนมสามารถดำเนินการได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงการดำเนินการสนองนโยบายเรื่องโรงเรียนคุณภาพ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็อยากให้ทุกจังหวัดนะครับได้ เร่งรัดติดตามการดำเนินงานให้เป็นไปตาม แนวทางที่กำหนด ส่วนเรื่องค่าพาหนะนะครับ ที่พานักเรียนมา แหล่งเรียนรู้หรือมาเรียนในโรงเรียนคุณภาพนะครับ คาดว่าประมาณสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะสามารถนำเงินจัดสรรเม็ดเงินลงไปให้แต่ละเขต แต่ละโรงเรียนเพื่อใช้เป็นค่าพาหนะ ก็ขอนำเรียนความคืบหน้า ให้กับ ท่านทั้งหลายได้รับทราบเป็นเบื้องต้นครับ